ก็
กัน
จาก 20 ล้านกัน 5 ล้านออกมาเป็นแคชเนี่ยแกบอกว่าอยากทำอะไรทำ
หมายถึงจ่ายอะไรจ่าย
ตอบวอนตัวเอง
นิด
อ๋อเหรออุ้ยโอเคเหมือนกันเนอะ
อ๋อวอนด้วยเหรอให้ตอบวอนด้วยเหรอ
ตอบวอนเลย
โอ้โห สปอร์ตมาก
5 ล้านเนี่ยอ้าวอยากจะไปซื้อที่
โอ้โหเอ็น
อยากจะซื้อรถดี
แต่เขาก็แนะนำนะว่าเอาไปซื้อที่ให้คุณพ่อคุณแม่ปลูกบ้านใหม่ให้เมียจะไปทำอะไรทำไปจัดเต็ม
อ่าฮะอ่าฮะ จัดไปเต็มที่ 5 ล้านน่าจะพอ
5 ล้านเอาให้อยู่อยากจะไปสมนาคุณสมน้ำหน้าคุณ
สนองนิด
เอาไปให้เต็มที่
ๆไม่ตัวเลขมาจากไหนอะ
จะไปใช้หนี้ใคร
จะไปกิน
ฮะ
ทำไมต้องหนึ่งในสี่ทำไมอะ
เที่ยว
ก็คำแนะนำ
อ๋อ
ฟังก่อนสิ
อ๋อโอเค
โอ้ผมว่าปราณีนะเป็นคำแนะนำที่ปราณีนะเพราะตอนแรก
25% เอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอา 25%
ก็คือเอาให้ชัดไงว่าถ้าเป็นเรื่องจิตวิทยานิดหน่อยก็คือบอกว่าถ้าบอกว่าการมาล้านหนึ่ง
อ่า
คุณเป็นแก้วคุณแบบอะไรผมได้20 ล้าน
เออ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 
คุณให้ผมเอาล้านหนึ่งมาตอบโจทย์วอนผมอ่ะโอ้ใครต่อใครวิ่งมาหาผมเต็มไปหมดอ่ะสมมตินะ
อ่า
เขาก็บอกเอาไปเลย5 ล้านเอาไปเลยอยากไปทำอะไรไปทำเอาไปให้สบายใจ
เออเต็มที่ อยากจะไปแจกอยากจะอะไรเออ
อ่าฮะให้อยู่ในก้อนนี้ให้ได้โอ้ซึ่งปราณีมากนะอยากไปท่องไปเที่ยวอะไรไป
เอาให้หายคัน
ไป
เออไป
อยากจะเที่ยวรอบโลกบินสัก3 รอบ4 รอบก็เอาเถอะ
โอ้ไม่พอนะ
แต่ว่าใช้5 ล้านเนี่ย
เออ
สำหรับตอบสนองความต้องการ
บ้านกำลังซื้อนี่บ้านก็น่าจะได้นะ
ก็มันเหมือนที่เราเคยพูดไงว่าคุณประสบความสำเร็จคุณก็ต้องให้รางวัลกับชีวิตบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันต้องอยู่ในลักษณะ
ใน
ในกรอบ
พอดีไม่ได้ไปกินไอ้ แมชเมลโล่จนหมด
อ๋อ
อ่า
ก็คืออมมันลิ้มรสความหวานมันบ้าง5 ล้านนี่ก็ลิ้มได้เยอะเลยนะ
ค่อยๆค่อยๆอ่าฮะ
อ่าอีก15
อันนี้อีก15คำแนะนำทำยังไงบอกว่าให้แบ่งเป็น3กอง กองแรกที่สำคัญที่สุดนะคือ ตัดมาเลย15 ล้านครึ่งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
7 ล้าน
7 ล้าน
7 ล้านห้า
ห้า
5จะบอก7ล้าน5เนี่ยให้เอามาแล้วไปลงทุนในกองทุนประเภทกองทุนหุ้น
อืม
ก็มีคำถามบอกว่าเฮ้ย แก้วอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องกองทุนหุ้น ก็บอกว่าไม่ต้องรู้เยอะหรอกก็ไปซื้อกองทุนหุ้น
เออ
ถ้าแบบ ไม่ชัวร์ก็ซื้อกองทุนที่มันเกาะอินเด็กซ์
อ่า
ถามแบงก์อ่ะ
เข้าใจง่ายนะ
ถามแบงก์
แต่นี่ก็ถามว่าทำไม ก็บอกว่ามันได้รับการพิสูจน์มาเราพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าบนระยะทางของการลงทุนในหุ้นเนี่ย
อ่าฮะ
ครับมันขึ้นอืม
ถ้าโดยค่าเฉลี่ยสมมติตอนนี้เขา32แล้วก็วางสำหรับวัยเกษียณไว้ ทิ้งไปกี่ปีไม่รู้ว่า10 ปีอ่ะเศษๆ20 ปีด้วยซ้ำไปเนี่ย
อ่าฮะ
เขาบอกยังไงก็มีแต่ได้ แล้วข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์เลย เพราะอะไรเพราะว่าตามคำแนะนำคุณเรืองวิทย์ที่ได้ให้ไว้กับวิจารณ์เมื่อ12 ปีที่แล้ว
ครับ
ณขณะนั้นดัชนีอยู่แถวๆไม่ถึง300อยู่ระหว่างเกือบ 300จุด
เฮ้ย ไอ้ยะ สามเท่านะอย่างน้อย
4 เท่า
อ๋อแต่ปี2อ่ะใช่สี่เท่าอ่ะ
ทีนี้
นั่นกี่ปีที่แล้ว
ลอง นึกดูว่าถ้าวิจารณ์พลฤทธิ์12 ปี
ทำตอนนั้นจริงๆแบบนี้
ถ้าวิจารณ์ทำแบบนี้เอา7 ล้าน 5ใส่เข้าไป
รวยตายแล้ว โอ้ยตายคูณ4เท่าอ่ะ
แล้วเป็นดัชนีนะ
7 2
อ่าฮะ
กองทุนดัชนีที่ผมพูดถึงเนี่ย
2 4 28
อ่าฮะ
นะดูเอาตาม index เนี่ย index แถวๆ 300อ่ะ
ต้องมี 30อ่ะ
เออ 30 ล้าน
ต้องมี 30 อ่ะ
30 ล้าน
พระเจ้า
30 ล้าน
ต้องมี30อ่ะ
พระเจ้า
แต่ทุกวันนี้เห็นเข้าใจว่าเป็นเจ้าของ
I don't know
ร้านผ้าอะไรสักอย่าง ภรรยาทำร้านขายเสื้อผ้า
นี่คือแค่ครึ่งหนึ่งนะเว้ยนี่แค่7 ล้าน 5นะ
อืม
เอา7 ล้าน 5เนี่ยใส่เข้าไปในกองทุนหุ้น
ครับอย่าไปใช้มันนะ
แล้วไม่ต้องไปใช้มันไม่ต้องไป
ไม่ต้อง
ปล่อยไป
สนใจมันเลย
ยุ่งเลย
ให้มันเติบโตของมันไป
ปล่อยมัน จำเนียนการผ่านไป12 ปีณวันนี้ดัชนีอยู่ที่ 1,200 นี่คือข้อเท็จจริง
โตขึ้น4 เท่า
แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยบางปีมันตกมาเหลือ
ไอ้ยะ ก็อย่าไปดูมัน
800-900 ไม่ต้องไปสนใจ
เออ
มัน
เอา10 ปีขึ้นเนี่ย
ก็มีขึ้นมีลงของมันเดี๋ยวค่าเฉลี่ยมันตอบโจทย์ให้คุณเอง
ว่ากันไป อ่าฮะ โอ้
อันนี้เรื่องจริง
อีก12ปีข้างหน้ามันจะขึ้นเป็น4,000จุดนี่เหรอ
เอาเมบีนะ
เป็นไปได้มั้ย
ตอนนี้ 1,200 อีก10
เออ
ปีข้างหน้า 2,000 ยังไงก็เห็น ก็ขึ้นมา800 จุด
เออ
เพราะฉะนั้น ใส่เข้าไปตามคำแนะนำนี้ ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง7 ล้าน 5โป้งไป
นะฮะ
ถามที่เหลือ เอาไง7 ล้าน
7 ล้านห้าที่เหลือ
5คำแนะนำแกก็บอกว่า อีก 40% เนี่ยเอาไปลงในพวก fixed income คำว่า fixed income คือกองทุนที่ลงทุนในพวกพันธบัตรตราสารหนี้ทั้งหลาย พวกหรือแม้แต่กองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ได้เอามาเฉลี่ยกันได้
อ่าฮะ
ก็คือว่าการลงทุนแบบนี้ก็คืออะไรมันก็จะชัวร์หน่อย นะเงินต้นไม่หนีไปไหนแล้วก็มีไอ้ผลตอบแทนกลับมาให้เราทุกปี
อืม
ในรูปของปันผลซึ่งจริงมันคือผลตอบแทนจากการลงทุนมันก็เฉลี่ยมาให้เราทุกปีทุกปีหรือถ้าเป็นลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็โอเคก็ได้กลับมาทุกปีทุกปีเหมือนกัน
ปันผล ครับ อืม
ก็อันนี้ก็คือ 40% ก็ตกประมาณสักเท่าไหร่5 ล้านเนาะ
อืม
แถวๆนั้นนะ แล้วก็ที่เหลืออีก 10% เนี่ยเขาบอกอันเนี้ยเอาไปสำรองฉุกเฉิน
เป็นเงินสดเก็บไว้
แล้วก็เอาไปลงในพวกตราสารการเงินระยะสั้น
10%นี่จากอะไรจาก20 ล้านหรือจาก7
กองทุน
จาก15 ล้าน ก็ล้านห้า
ล้านห้า
กองทุนตราสารเงินอะไรทั้งหลายแหละ
ซึ่งอันนี้ถามว่าเพื่ออะไรก็เป็นกึ่งกองทุนฉุกเฉินและให้ผลตอบแทนด้วย
อ่าฮะ ที่ยังดีกว่าเงินฝากธนาคาร
อันนี้ก็สำรองไว้เพื่อ emergency fund น่ะแต่ว่า5 ล้านเนี่ย ให้ใช้ให้หมดไปเลย แล้วก็สำรองฉุกเฉินล้านห้าเอาไว้ อันนี้คือคำแนะนำ
ซึ่งถ้าเกิ ดเป็นคนมัธยัสถ์5 ล้านนั้นจะใช้ไม่หมดก็ยิ่งประเสริฐ
ประเสริฐหรือคุณอาจจะ5 ล้านไปซื้อที่ดินอะไรก็แล้วแต่คุณ
ครับเพราะจริงๆก็ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะชีวิตเนี่ยรถก็ได้แล้ว
ใช่ใช่ไม่มีที่ดินบ้านไง
น้ำ มันไม่มี
ความจริงที่ดินบ้านเนี่ยเขามีอยู่แล้ว
แต่บ้านเดิมเขามีอยู่แล้ว
ก็ไปรีโนเวททำให้ดีให้เลิศอะไรก็ว่าไป
ขยายเพิ่มเติม
แต่ก็อย่างที่ว่าให้มันอยู่ในวง5 ล้านอย่าให้มันเกิน
อืม
นะแล้วไปลงทุนแบบนี้เลิศไหม
ก็ make sense ที่สุดในโลกอืม
แค่ก้อน 15 ล้านนั้นทิ้งไว้10ก้อน7 ล้าน
7 ล้าน
อ่ะฮะอ่า
กว่าทิ้งไว้10
ห้า
ปี มีโอกาสขึ้นไปโอ้ 3-4 เท่า
เท่าหนึ่ง
นะ เรื่องจริงเรื่องจริงนะอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะผมซื้อกองทุนตั้งแต่ตอนผมเข้าตลาดมาถึงวันนี้ก็ร่วมๆ10
ครับ
ปี
ครับ
ผมเช็คล่าสุดเนี่ยผมขึ้นมา 200-300% นะ
สาธุ
200-300% นะ ลงไป100,000กลายเป็น 200,000 200,000 กว่าอย่างเนี้ยเพราะนั้น ให้ลงทุนแบบนี้
เนียนเนี่ย เนี่ยพี่นิ่งอย่าพี่เนียน
เออ make sense ว่ะ
นะ
เออ
เออ ไม่
นี่คือคำแนะนำ
ด้วยความเป็นห่วงนะด้วยความเป็นห่วง
ครับ
แล้วก็ ถ้าไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะไรยังไงฟังไม่ค่อยถนัดอะไรยังไงเนี่ย
ปรึกษาราชพล
ก็ติดต่อไปที่สมาคมนักวางแผนการเงินเขาได้
CFP
อ๋อเหรอฟรีป่ะ
เขายินดีจะให้คำแนะนำ
ฟรีป่ะ
เฮ้ยจริงนะจริงๆนะ
ฟรีเหรอ
คือ
นะก็
ไม่อยากเห็นแล้วกับ
อันนี้ฝากไว้
ประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้เงินขนาดนี้แต่สุดท้ายพอผ่านไป 4-5 ปีแล้วอยู่
คือผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งเลยนะ
แล้วหมดแล้วหมด
ไม่ได้อะ
ผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งนะคืออย่าไปลงทุนทำ
เออ
ทำกิจการธุรกิจตัวเอง
ธุรกิจ เพราะว่าหนึ่งเสียสมาธิ แล้วพอไปบริหารกิจการเคยเปิดมาแล้วนี่ร้านเลินเจ๊งบงปวดหัวทะเลาะตบตีหุ้นส่งหุ้นส่วน
เออเจ๊งกระบง เซ็ง เชอปวดหัวเออ
ผัวเมียเลิกกันมาเยอะ
ใช่
ทำธุรกิจเองแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย
ใช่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 
จะไปเปิดร้านขายส้มตำเงี้ยเห็นเมียตำส้มตำตลอดเนี่ยเกิดสมมติเปิดเงี้ยมันหาเรื่องใส่ตัว
คุณยิ่งไม่ชอบ คือถ้าต้องมามีชีวิตกับการตำส้มตำเป็นอาชีพทุกวันน่ะ
เออ
มันไม่ใช่ละ
มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่ละ
เออมันไม่สนุกแล้วอ่ะเออเข้าใจ
จะบอกว่าเดี๋ยวจ้างเด็กมาตำจ้างเด็ก
มันไม่ตามอ่ะ
หรือหมูกระทะนี่ยังไม่แนะนำนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีใครไปทำหมูกระทะ
ใกล้หมด ใกล้หมดยุคแล้วคุณสมรักไง
เออ
สำลัก
ทำหมูกระทะอยู่พักหนึ่ง
กลายเป็นคอนโดไปแล้ว <laughs> จริงๆไอ้ตรงนั้นอ่ะอ่ะโอเคหมดเวลา
ฝากไว้นะฝากไว้เป็นห่วง
ฝากไว้
ครับ
จริงๆนะ
อันนี้ก็ปีเขาเรียกว่าอะไร
รวมถึงทุกๆคนที่มี
ของใช่
จริงๆ
สตุ้ง
ใช่
ไม่ใช่
สตางค์แบบนี้ด้วยนะ
ใช่
เฉพาะคุณแก้วนะคุณแต้วเนี่ยก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะคุณแต้วเนี่ย
ใกล้เคียงกันนะ
ก็
อืม
ไม่หนีกันนะ
ใช้สูตรนี้ได้
ใช่ใช่นะครับ
หรือทุกคนที่ตอนนี้มีสตุ้งสตางค์อยู่อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะคิดแบบนี้
เอาเรื่องนี้ไปเป็นเออ ใช่
วิธีการคิดว่าต้อง
อะไรยังไง
บางทีไม่ต้องทำธุรกิจเองก็ได้
ครับ
ใช่
มีคนที่เขาเก่งๆ
แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเนอะอย่างการกีฬาเนี่ยทำไมเขาไม่จัดหาคนช่วยบริหารการเงินแบบนี้นะวางแผนเนอะ
เอาไปลงกับเขา โอ้พี่ ไม่ใช่แต่แวดวงนี้
ก็สมาคมก็อาจจะไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกันไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
มีแต่จะ ไปเอาเงินเขา
พี่ครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้คนไทยยังไม่เคยคิดกันเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับ
เราถึงต้องมานั่ง
เดี๋ยวตอนหน้าผมจะให้คุณดูอะไรบางอย่าง
ฮะ เอาอีกแล้ว
อ่าโอเค
หยอดอีกแล้วหยอดหยอดหยอด
ได้ จัดไป
ดูอะไรบางอย่าง
มี มี trailer
นี่แหละไอ้ที่คุณบอกว่าคนไทยไม่รู้เรื่องเนี่ยผมจะเอามาให้เห็นจัด
มีสถิติด้วยเหรอ
มีเลย
อ่าโอเคถ้างั้น
แต่ผมว่าดีแล้วล่ะที่เขาไม่รู้อะเราได้มีงานทำ
ครับ
ถ้าเขารู้เยอะเราก็จะตกงาน
ครับ
ขอบคุณพี่โก้ครับสวัสดีครับ
อ้าวลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิธีส่งคำถามของคุณ 1. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง 2. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/ebizchannel หรือ search คำว่า Ebizchannel 3. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover